สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ ก่อนหน้านี้พวกเรา Watchin What ได้ทำคลิปโปเกมอนเทพตำนานมายา ที่ซาโตชิเฉียดเข้าไปใกล้แต่ไม่ได้จับกันไปแล้ว สอง part และด้วยความพระเอกของซาโตชิรู้กันบ้างไหมครับ ว่าซาโตชิเองก็เคยจับโปเกมอนเทพตำนานมายาได้ด้วย บางตัวอาจจะจับแล้วเข้าทีมเพื่อใช้ battle บางตัวอาจจะจับระยะสั้นแล้วปล่อยในตอนเดียวกัน จากเว็บหลักก็อาจจะไม่นับว่าเป็นการจับตัวนั้นอย่างเป็นทางการ แต่เราขอแค่มอนตัวนั้น มันเคยเข้าไปอยู่ในบอลของพี่ชิ เราก็ถือว่าอย่างน้อย มันก็เคยเป็นมอนของพี่ชิแม้จะแป๊บเดียวก็ตาม ซึ่งเราก็ได้รวบรวมโปเกมอนเหล่านั้นมาไว้ให้ทุกท่านได้รับชมกันในคลิปนี้ และขอบอกไว้ก่อนนะครับเผื่อมีบางท่านสงสัยว่าทำไมเราไม่แยกพวกเทพตำนานมายาออกจากกัน เพราะจากเว็บไซต์ต่างประเทศหลายๆเว็บเขาก็ได้รวมมอนพวกนี้ไว้ในข้อมูลส่วนเดียวกัน เพราะพวกมันมีค่าพลังความเก่งใกล้เคียงกันเหนือกว่ามอนธรรมดาทั่วไป และถึงแม้ว่าปัจจุบันเหล่ามอน Ultra Beast จะไม่ใช่โปเกมอนเทพรองหรือ Sub Legendary โปเกมอนแล้วก็ตาม แต่เราก็จะขออิงตามเว็บไซต์เซเลบี้ที่ยังรวมพวกมันไว้เป็นเทพรองอยู่นะครับ โดยโปเกมอนทุกตัวที่เราจะพูดถึงนี้จะเป็นโปเกมอนใน gen ที่ เจ็ด ทั้งหมด ซึ่งซาโตชิของเราก็จับเจ้าพวกนี้ได้ใน gen ที่ เจ็ด นี่แหละครับ และด้วยความ เจ็ด นี้อาจจะทำให้ซาโตชิได้แชมป์ใน gen นี้ด้วยเลยก็เป็นได้ แต่ถ้าข้อมูลที่เรากำลังจะนำเสนอต่อไปนี้ผิดพลาดหรือไม่ถูกใจตรงไหนต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราไปดูมอนเทพที่ซาโตชิเคยจับได้กันดีกว่าครับ ตัวที่หนึ่งบัสโวชื่อญี่ปุ่นมาชิบูนโปเกมอนขยายร่างประเภทแมลงต่อสู้เจ้ายุงแดงหัวเล็กกล้ามโตตัวนี้ มันมีจุดเด่นในการเพิ่มพลังความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง โดยมันจะมีท่า Bulk Up เป็นการเกร็งกล้ามเนื้อเพื่อเพิ่มมวลร่างกายทำให้ทั้งการโจมตีและป้องกันกายภาพดีขึ้น เราจะพบมันครั้งแรกในตอน A Mission of Ultra Urgency Pokemon Sun and Moon อี พี ที่ หกสิบเอ็ด จากในตอนนี้ลุซามิเนะแม่ของลิเลียประธานแห่ง Aether Foundation ได้มอบหมายงานให้เหล่าสมาชิก Ultra Guardians ไปทำซึ่งงานของสมาชิก Ultra Guardians ก็คือการไล่ล่าตามจับเหล่าโปเกมอน Ultra Beast ที่ได้หลงเข้ามายังโลกโปเกมอนและส่งพวกมันกลับสู่ Ultra Space เพื่อความปลอดภัยของภูมิภาคอโลลาและพวกซาโตชิที่เป็นสมาชิกของ Ultra Guardians ก็ต้องไปทำภารกิจไล่ล่าตามจับหนึ่งในโปเกมอน Ultra Beast อย่างเจ้ามัชชิบูนและพวกซาโตชิก็ได้รับชุดในการปฏิบัติภารกิจ Beast Ball และพวกยารักษาอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บหรือสถานะผิดปกติ รวมไปถึงเบอร์รี่ด้วย และไม่เพียงแค่นั้น ยังมีโปเกมอนที่ให้พวกซาโตชิไว้ขี่ในการไปทำภารกิจอีกด้วย โดยเจ้ามัชชิบูนได้โผล่มายังโลกโปเกมอนและสร้างความโกลาหลวุ่นวายจนป่วนกันไปหมด และเมื่อซาโตชิไล่ตามมาจนได้พบกับเจ้ามัชชิบูนแน่นอนว่าการที่จะจับโปเกมอนสักตัวเข้า Monster Ball ก็จะต้องโจมตีให้มันอ่อนแรงสักก่อน ซึ่งซาโตชิก็ได้ให้ปิกาจูของเขาโจมตีใส่มัชชิบูนไม่ว่าจะพุ่งเข้าไปโจมตีใช้ไฟฟ้าช็อตหรือเร่ง speed ด้วยความเร็วก็แทบจะทำอะไรมัชชิบูนไม่ได้เลย มันก็โต้ตอบกลับได้ทั้งหมดจนทำให้คาคิต้องออกมาเตรียมที่จะช่วยต่อสู้ แต่ทันใดนั้นมัชชิบูนก็พุ่งเข้ามาจ้องมองคาคิใกล้ๆด้วยความสงสัย แล้วก็กระโดดออกไป เบ่งกล้ามโชว์ซะงั้นคาคิจึงเบ่งกล้ามกลับไปมั่งและแล้วก็เป็นการดวลเบ่งกล้ามซาโตชิเห็นแบบนั้นแล้วเขาจะพลาดเหรอครับอะไรที่แปลกๆแบบนี้ซาโตชินี่ชอบเลยครับเขาก็เลยร่วมวงเกร็งกล้ามเนื้อเบ่งกล้ามโชว์ไปด้วยอีกคนเพื่อนๆและโปเกมอนที่เฝ้าดูคอยเชียร์อยู่เป็นงงไปตามๆกันนี่ก็อาจจะนับว่าเป็นการ battle สุดแปลกที่อาจจะไปอยู่ในคลิปการต่อสู้สุดแปลกของเราก็ได้นะครับถ้าใครอยากจะรู้ว่ามีการ battle แปลกๆอะไรบ้างก็ไปตามย้อนดูกันได้หรือถ้าพวกเรานึกออกเพิ่มเติมก็อาจจะทำเป็น part ที่สองให้ได้รับชมกันครับกลับมาเข้าเรื่องของเราเมื่อมาชิบูนคาคิและซาโตชิกำลัง battle โดยการเบ่งกล้ามโชว์กันอย่างสนุกสนานโลตอมก็ได้เตือนให้ซาโตชิอาศัยจังหวะที่มันกำลังโชว์เบ่งกล้ามรีบจับมันแล้วซาโตชิก็ได้ขว้าง Beast Ball ใส่มันทันทีและจากการที่มันกำลังเบ่งกล้ามเพลินๆอยู่ดีๆก็มีบอลมาจับก็หวานเจี๊ยบสิครับจับได้ง่ายๆด้วยบอลเดียวไปเลยและในเมื่อเป็นบอลที่ซาโตชิขว้างออกไปจับมันก็ต้องถือว่าเป็นโปเกมอนของซาโตชิละครับแต่ก็ได้เป็นแค่แป๊บเดียวในช่วงท้ายของตอนซาโตชิก็ได้ส่งเจ้ามัชชิบูนกลับบ้านของมันด้วย Ultra Wormhole ที่เหล่าด็อกเตอร์เป็นคนเปิดขึ้นและแล้วก็จบภารกิจกับการไล่ล่าตามจับ Ultra Beast ตัวแรกแต่เพียงเท่านี้โปเกมอนตัวที่สองฟิโลโมซาชื่อญี่ปุ่นเฟโรเช่โปเกมอนเจ้าเสน่ห์ประเภทแมลงต่อสู้มันถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายสำหรับโลกโปเกมอนแต่ถ้าเป็นใน Ultra Space โลกเดิมที่มันอาศัยอยู่มันก็จะเป็นแค่สิ่งมีชีวิตธรรมดาที่พบเห็นได้ทั่วไปจากข้อมูล Ether Foundation เฟโรเช่มีร่างกายบอบบางและสง่างามมันสามารถผลิตฟีโรโมนที่อันตรายที่วิทยาศาสตร์ยังตรวจสอบไม่ได้และมันยังสามารถเร่งความเร็วได้อย่างเฉียบพลันซึ่งมันมีความเร็วในการวิ่งราวๆสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวโดยมันจะปรากฏตัวออกมาในโปเกมอน Sun and Moon อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ตอน Beauty is Only Crystal Deep ซึ่งในตอนนี้เฟโรเช่ได้โผล่ออกมาจากหลุม Ultra Wormhole แล้วเข้ามายังโลกโปเกมอนและฮาราที่กำลังทำความสะอาดซีคริสตัลของเขาอยู่นั้นก็รู้สึกว่ากำลังถูกจ้องมองเขาจึงออกมาข้างนอกแล้วก็ได้ต่อสู้กับเฟโรเช่แต่ฮาริเทยามะของฮาราก็แพ้ราบคาบเฟโรเช่จึงเดินเข้าไปในบ้านของฮาราแล้วก็กำลังจะขโมยซีคริสตัลของเขาแต่ในขณะนั้นพวกซาโตชิ and the gang ที่กำลังหลับอยู่ถูกปลุกโดยด็อกเตอร์คุกคุยให้มารวมตัวกันเพื่อทำภารกิจเมื่อพวกเขามาถึงหน้าบ้านของฮาราและพวกเขาก็ยังไม่ทันได้เห็นเฟโรเช่มันก็ได้วิ่งผ่านพวกเขาไปด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบพร้อมกับซีคริสตัลของฮาราที่มันได้ขโมยไปซึ่งในตอนนั้นก็ไม่มีใครมองทันเลยครับนอกจากโรตอมที่ทำได้แค่จับภาพมันได้แค่เสี้ยววิแบบเบลอๆเช้าวันต่อมาถึงแม้ว่าพวกซาโตชิจะง่วงแค่ไหนแต่พวกเขาก็ต้องไปปฏิบัติภารกิจไล่ล่าตามจับอัลตร้าบีสโดยลูซามิเนะและสองด็อกเตอร์เป็นผู้ให้ข้อมูลกับพวกซาโตชิว่าโปเกมอนตัวนี้จะไล่ล่าโจมตีเหล่าเทรนเนอร์ที่ครอบครองซีคริสตัลแล้วทำการแย่งชิงมาเป็นของตนเพื่อเก็บสะสมจากนั้นเฟโรเช่ก็ได้ไปเจอกับแก๊งร็อกเก็ตเมื่อเนียสได้เห็นเฟโรเช่มันก็ตกหลุมรักทันทีแต่เฟโรเช่มันไม่ได้มาเพื่อโชว์ความสง่างามนะครับมันมาเพื่อแย่งชิงซีคริสตัลของแก๊งร็อกเก็ตและพอมันขโมยมาได้มันก็วิ่งหนีไปจากนั้นพวกซาโตชิก็มาเจอเฟโรเช่พอดีแต่คนที่ดีใจน่าจะเป็นเฟโรเช่นะครับเพราะมันสังเกตเห็นซีคริสตัลของซาโตชิแล้วมันก็วิ่งไปขโมยมาอย่างรวดเร็วจนแทบจะมองไม่ทันและพอซาโตชิให้ปิกาจูโจมตีมันก็หลบได้หมดแล้วมันก็หนีไปจนได้พวกซาโตชิจึงกลับมายังฐานปฏิบัติการ Aether Foundation ด้วยความต๊อแต๊แต่แล้วซาโบก็ได้แนะนำสิ่งประดิษฐ์ของเขาที่มีชื่อว่า Sticky Stuck Sofa Bar Special เพื่อให้พวกซาโตชินำไปจับเฟโรเช่แต่ความจริงมันก็น่าจะได้ผลนะครับถ้าไม่มีเจ้าเนียสที่คอยตามรับใช้เฟโรเช่มาขวางซึ่งมันก็ได้ยอมพลีกายพุ่งเข้าไปติดกับดักแทนเฟโรเช่แล้วเฟโรเช่ก็ได้เหยียบเนียสเพื่อเอาตัวรอดเมื่อพวกซาโตชิเห็นท่าไม่ดีเลยรีบเรียกโปเกมอนออกมาเตรียมต่อสู้แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไร เฟโรเช่ก็ได้วิ่งเข้าไปขโมยซีคริสตัลของพวกเขามาจนได้ แล้วแก๊งร็อกเก็ตที่แอบอยู่จึงอาศัยจังหวะนี้ช่วยโจมตีเฟโรเช่แต่อย่างแก๊งร็อกเก็ตจะไปทำอะไรได้ล่ะครับขนาดโซนัสเองก็ยังโดนเตะกระเด็นเลย แต่แล้วผู้ปกครองของพวกแก๊งร็อกเก็ตอย่างเจ้าหมีหัวชมพูคิเทรุกูมะได้มาเห็นพวกแก๊งร็อกเก็ตที่มันรักต่างสะบักสะบอมมันจึงโมโหโกรธาและโกรธมากมันก็ได้ทำการต่อสู้กับเฟโรเช่อย่างหนักหน่วงดูเดือดสุดมันถึงแม้เฟโรเช่จะเร็วสักแค่ไหนแต่ด้วยพลังความโกรธของคิเทรุกุมะมันก็ได้เอาชนะเฟโรเช่ไปจนได้แล้วมันก็อุ้มพวกแก๊งร็อกเก็ตวิ่งหายไปซึ่งพวกซาโตชิก็ได้แต่อึ้งกิมกี่ตาค้างทำอะไรไม่ถูกกันไปหมดจนโรตอมต้องมาเรียกสติให้ซาโตชิรีบอาศัยจังหวะจับเฟโรเช่และซาโตชิก็ได้ปาบิสบอลใส่มันแล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นจับเฟโรเช่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมครับเหล่าด็อกเตอร์ก็ได้เปิด Ultra Wormhole เพื่อให้เฟโรเช่ได้กลับบ้านของมันแต่ก่อนมันจะไปยังมีแลบลิ้นแถมไว้ด้วยนะครับโปเกมอนตัวที่สามเจ้าตัวนี้ก็ยังคงเป็น Ultra Beast อีกเช่นเคยมันมีชื่อว่าสตากาตากะชื่อญี่ปุ่นซุนเดะซุนเดะโปเกมอนป้อมปราการประเภทหินเหล็กมันเป็นโปเกมอนที่ประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตหินสีเทาเข้มหลายตัวเรียงซ้อนกันโดยจะมีวงกลมเรืองแสงสีฟ้าอยู่ตรงกลางซึ่งก็คือตาของพวกมันเมื่อมันโกรธหรือพร้อมต่อสู้ดวงตาเหล่านี้ก็จะเป็นสีแดงมันไม่ชอบให้มีอะไรมาทับบนตัวของมันเป็นอย่างมากมันจะสะบัดของสิ่งนั้นอย่างรุนแรงเพื่อให้หลุดพ้นออกจากตัวของมันแต่ถ้ามีใครที่สามารถต้านทานแรงของมันและขึ้นขี่บนตัวมันได้สำเร็จมันก็จะสงบลงและเชื่อฟังคนคนนั้นความจริงแล้วซุนเดะซุนเดะเป็นโปเกมอนที่ใจดีและเชื่องมากมันแค่ต้องการจะพักผ่อนอย่างสงบไม่อยากถูกรบกวนกับแค่นั้นมันจึงไม่ชอบที่มีอะไรมาทับอยู่บนตัวมันเดี๋ยวเราจะพบซุนเดะซุนเดะได้ในตอน The Long Walk Home โปเกมอน Sun and Moon อี พี แปดสิบห้า โดยในตอนนี้กลางดึกคืนนึงอยู่ดีๆก็มีวัตถุแปลกประหลาดขนาดใหญ่ร่วงลงมาจากฟ้าแล้วในตอนเช้าพวกซาโตชิได้มาเห็นเข้าจึงตื่นเต้นกันใหญ่ซาโตชิจะวิ่งเข้าไปก่อนแต่ก็สะดุดล้มหน้าทิ่มแล้วคาคิก็วิ่งไปเป็นคนที่สองเขาพุ่งกระโดดขึ้นไปด้านบนแต่แล้วเขาก็ต้องร่วงตกลงไปในปล่องและเมื่อคาคิถูกดีดกระเด็นออกมาเขากลัวจนตัวสั่นเขาเห็นสายตาหลายคู่มองมาที่เขาก่อนที่จะถูกดีดให้กระเด็นออกมาจากนั้นด็อกเตอร์คุกคุยก็มาเรียกพวกซาโตชิให้ไปรับภารกิจใหม่ของ Ultra Guardians และพวกเขาก็ต้องตกใจเพราะโปเกมอน Ultra Beast ตัวใหม่ที่พวกเขาต้องไปตามจับก็คือเจ้าวัตถุสีดำขนาดใหญ่ที่พวกเขาเพิ่งเจอเมื่อตะกี้ทีนี้ก็ง่ายเลยครับแค่กลับไปที่เดิมอีกครั้งไม่ต้องไปเสียเวลาตามหาให้ยุ่งยากและเมื่อมาถึงซาโตชิพระเอกของเราจัดการขว้างบิสบอลใส่มันเป็นคนแรกแล้วก็เรียบร้อยสำเร็จจบเฮ้ยง่ายไปเดี๋ยวก่อนในตอนนี้เจ้าซึนเดะซึนเดะมันจัดการเรียงร่างกายส่วนที่จะโดนบอลให้เคลื่อนที่หลบบอลไปได้จากนั้นชายผู้ร้อนแรงดังไฟอย่างคาคิจึงอาสาจัดการต่อด้วยเขาได้ตั้งท่าขว้างอย่างจริงจังแบบเดียวกับการขว้างลูกเบสบอลแต่ก็เหมือนเดิมครับซึนเดะซึนเดะมันเปิดร่างกายให้เป็นช่องบอลของคาคิที่พุ่งมาทะลุผ่านช่องนั้นไปเลยครับและไม่จบแค่นั้นบอลยังไปโดนต้นมะพร้าวเด้งกลับมาใส่คาคิอีกด้วยดังนั้นพวกซาโตชิจึงตัดสินใจได้ว่าจะต้องทำการ battle กับมันเพื่อให้มันอ่อนแอลงก่อนแล้วค่อยจับทั้งซาโตชิลิเลียมามาเนะซุยเรนมาโอและคาคิที่เพิ่งโดนบอลอัดหน้าไปช่วยกันรุมโจมตีซุนเดะซุนเดะเหมือนจะได้ผลแต่ก็ไม่ครับมันก็แค่ขยับตัวมากขึ้นนิดนึงก็แค่นั้นจากนั้นก็ต้องลองแผนใหม่พวกเขาได้ลุมปาบอลพร้อมกันจากสี่ทิศเพื่อไม่ให้มันหลบได้แต่แล้วมันก็หลบได้อยู่ดีลูกบอลที่พวกเขาได้ปาออกไปพุ่งเข้าไปใส่คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามล้มกันไม่เป็นท่าและไม่ว่าพวกซาโตชิจะพยายามแค่ไหนปาบอลใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลจนพวกเขาเสียบอลเปล่าไปเยอะมากและพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะยอมแพ้ในวันนี้แล้วค่อยมาพยายามใหม่ในวันต่อไป แต่แล้วจากนั้นพวกเขาก็ต้องตกใจเพราะเจ้าซึนเดะซึนเดะมันได้หายไปแล้วดรคุคุยจึงได้แจ้งเบาะแสว่ามีปฏิกิริยาของอัลตราบิสจากในเมืองพวกซาโตชิจึงรีบตามไปดูและพวกเขาก็ได้เห็นบูรุกันวางรูปปั้นของตัวเองบนตัวของซึนเดะซึนเดะเท่านั้นแหละครับสีตาทั้งหลายเปลี่ยนไปเป็นสีแดงด้วยความโกรธทันทีแล้วมันก็โวยวายอาละวาดหนักมากและด้วยความหัวแหลมของคาคิเขาได้ส่งบาคุกาเมสออกมายกแผ่นไม้กระดานขึ้นเพื่อให้ซาโตชิได้กระโดดขึ้นไปอยู่บนตัวของซึนเดะซึนเดะแต่แล้วเขาเดินไปเหยียบหลังบาคุกาเมสระเบิดตุ้มสิครับซาโตชิและปิกาจูเด้งขึ้นไปอยู่บนรูปปั้นของบูรุกันจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำให้รูปปั้นร่วงออกจากหลังของซึนเดะซึนเดะแต่เรื่องยังไม่จบมันยังไม่สงบมันก็ยังคงอาละวาดดิ้นไปดิ้นมาอยู่แบบนั้นแต่อยู่ดีๆมันก็สงบได้เองเฉยก็ตามข้อมูลที่เราได้บอกไปข้างต้นครับถ้ามีใครที่สามารถต้านทานแรงของมันและขึ้นขี่บนตัวมันได้สำเร็จมันก็จะสงบลงและเชื่อฟังคนคนนั้นจากนั้นซาโตชิก็บอกกับมันว่าเขาจะขอจับมันเพื่อพามันกลับไปยังที่ของมันมันก็น้ำตาไหลด้วยความดีใจจะได้กลับบ้านสักทีแล้วซาโตชิก็ไม่รอช้าตั้งท่าเท่ขว้างบิสบอลใส่มันทันทีคราวนี้มันไม่หลบแล้วครับยอมโดนจับแต่โดยดีจากนั้นก็เหมือนเดิมครับพวกด็อกเตอร์เปิด Ultra Wormhole แล้วซาโตชิก็ปล่อยซึนเดะซึนเดะไปเพื่อให้มันได้กลับบ้านแล้วพวกเขาก็โบกมือ bye bye ลาจากกันด้วยดีฟังมาสามตัวแล้วแต่ละตัวก็เป็นตัวที่จับแป๊บเดียวแล้วปล่อยกันทั้งนั้นอาจจะเปลี่ยนชื่อคลิปเป็นภารกิจไล่ล่าจับอัลตราบิสก็ได้ละมั้งครับแต่ถึงยังไงแล้วซาโตชิก็เป็นคนจับเข้าไปในบอลของเขาจึงนับว่าเป็นมอนของพีชินั่นแหละครับส่วนตัวต่อไปนี้จะไม่ปล่อยง่ายๆแล้วครับตัวที่สี่นากานาเดลชื่อญี่ปุ่นอาโกยงโปเกมอนเข็มพิษประเภทพิษมังกรสมองของอาโกยงจะอยู่ลำตัวช่วงล่างที่คล้ายกับท้องของตัวต่อที่บวมและเต็มไปด้วยของเหลวที่มีพิษซึ่งจะมีสารพิษหลายร้อยลิตรสะสมอยู่ในนั้นมันจะพ่นพิษเรืองแสงที่มีความเหนียวหนืดออกจากเข็มพิษของมันในระยะยิงเกือบสิบกิโลเมตรเลยนะครับซึ่งเข็มพิษหรือเหล็กในของเจ้าอาโกยงจะมีสามอันอยู่ช่วงใต้ท้องของมันโดยจะมีเข็มใหญ่สุดอยู่ตรงกลางและขนาบข้างด้วยเข็มอันเล็กซึ่งเข็มพิษเหล่านี้เชื่อมต่อกับสมองของเจ้าอาโกยงเมื่อโดนสัมผัสมันก็จะตอบสนองอย่างรุนแรงและมันยังเป็นโปเกมอนที่สามารถสื่อสารกับมนุษย์ผ่านกระแสจิตได้โดยมันจะปรากฏตัวครั้งแรกในตอน The Professor New Adventure Pokemon Sun and Moon อี พี ที่ ห้าสิบห้า แต่ในตอนแรกนั้นมันก็ยังเป็นแค่ร่างแรกอยู่นะครับซึ่งร่างแรกของมันก็คือเบเวนอมโปเกมอนเข็มพิษประเภทพิษในช่วงท้ายของตอนนี้อยู่ดีๆก็มีโปเกมอนปริศนาสีม่วงโผล่ออกมาจาก Ultra Wormhole ซึ่งก็คือเจ้าเบเวนอมนี่แหละครับจากนั้น สิบสอง ตอนต่อมาซาโตชิก็จะจับมันได้ใน อี พี ที่ หกสิบเจ็ด ตอน Love at First Twirl โดยในตอนนี้เบเวนอมได้โผล่มาที่โรงเรียนโปเกมอนแล้วเรียกให้ปิกาจูมาหามันปิกาจูก็เลยวิ่งตามมันไปซึ่งซาโตชิที่กำลังฟังการนำเสนอของมามาเนะอยู่นั้นไม่รู้เลยว่าปิกาจูของเขาได้วิ่งตามเบเวนอมไปแล้วและเบเวนอมก็วิ่งนำปิกาจูเข้าไปในป่าและปิกาจูก็ได้ตัดผลแอปเปิลเป็นสองชิ้นแบ่งให้เบเวนอมพอมันได้กินแอปเปิลรู้สึกอร่อยก็โผล่เข้ากอดปิกาจูทันทีมันคงจะกอดแน่นไปละมั้งครับปิกาจูนี่ร้องโหยหวนเลยแล้วพอโมคุโร่ที่กำลังบินตามหาปิกาจูได้ยินเสียงเข้าจึงรีบบินเข้าไปช่วยและพอเบเวนอมเห็นดังนั้นจึงตกใจรีบพ่นพิษใส่ทันทีโมคุโร่โดนเข้าไปเต็มๆติดพิษร่วงพื้นเลยครับแต่เบเวนอมมันไม่ได้ตั้งใจมันก็เลยจะรับผิดชอบพาโมคุโร่ไปรักษาแต่ในระหว่างทางก็โดนแก๊งร็อกเก็ตมาป่วนเกือบจะโดนจับตัวไป แต่ก็โชคดีที่ซาโตชิมาเห็นพอดี และเขาก็ได้เจอกับเบเวนอมในตอนนี้นี่แหละครับ และเมื่อเคลียร์ธุระกับแก๊งสามฮาเรียบร้อยแล้วซาโตชิก็ได้พาโมคุโร่ไปให้ลิเลียช่วยรักษาที่โรงเรียนโปเกมอน และเจ้าเบเวนอมดูเหมือนจะชอบปิกาจู มันจึงได้ตามมาด้วย ในขณะที่พวกซาโตชิงงไปตามๆกันว่ามันคือโปเกมอนอะไร เพราะโลตอมเองก็ไม่มีข้อมูลเจ้าตัวนี้ลูซามิเนะจึงได้ติดต่อมา แล้วอธิบายว่าเจ้าตัวนี้เป็นโปเกมอนอัลตร้าบีสมีชื่อว่าเบเวนอม และเธอได้ขอให้ซาโตชิจับเบเวนอมเอาไว้ และคอยอัปเดตข่าวคราวของมันให้เธอเรื่อยๆ แล้วซาโตชิจะได้โปเกมอนอัลตร้าบีสมาเข้าร่วมทีมทั้งที เขาจะปฏิเสธเหรอครับ เขาก็ได้แนะนำให้เจ้าเบเวนอมได้รู้จักกับโปเกมอนของเขาก่อนที่จะทำการจับมัน จากนั้นเขาก็ปาบิสบอลใส่มันทันที แต่แทนที่จะง่ายเหมือนทุกที เจ้าเบเวนอมมันหลบบอลที่ซาโตชิปามาทุกลูกเลยล่ะครับ มันคงจะคิดว่าซาโตชิกำลังเล่นกับมันอยู่ละมั้งครับ มันก็หัวเราะอย่างสนุกสนานเลยด้วย จนมาเหลือบิสบอลลูกสุดท้าย ซาโตชิจึงได้โชว์การเข้าไปอยู่ในบอลและปล่อยออกมาให้เจ้าเบเวนอมได้เห็น แล้วก็ได้ผลครับ มันเห็นแล้วคงจะรู้สึกน่าสนุก คราวนี้ง่ายกว่าที่คิดอีกครับ มันบินมากดปุ่มเข้าไปในบอลเองเลย ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ซาโตชิจึงได้เจ้าเบเวนอมมาร่วมทีมในตอนนี้ ซึ่งก็จะแตกต่างกับเจ้าสามตัวก่อนหน้านี้ เมื่อจับได้แล้วก็จะปล่อยไปในตอนเดียวกันเลย แต่กับเจ้าเบเวนอมมันได้อยู่ต่อครับ ซึ่งมันก็ได้อยู่กับซาโตชิไปจนถึง อี พี ที่ เก้าสิบ ตอน Securing the Future ในตอนนี้หลังจากเคลียร์เหตุการณ์ของอัลตร้าเนโคสมาได้สำเร็จ เบเวนอมจึงตัดสินใจที่จะอยู่ในโลกของมันต่อไป ต้องจำใจจากกับซาโตชิทั้งน้ำตา แต่แล้วในตอน Z Move Showdown อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซาโตชิก็ได้พบกับเบเวนอมอีกครั้ง แต่ว่ามันไม่ใช่เบเวนอมแล้วครับ มาครั้งนี้มันได้พัฒนาร่างไปเป็นอาโกยงแล้วล่ะครับ ในขณะที่ซาโตชิและด็อกเตอร์คุกคุยในมากมาร์ครอยัลกำลังต่อสู้อยู่กับไชนี่อาคูจิคิง และดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่สามารถเอาชนะมันได้ แต่แล้วทันใดนั้นก็ได้มีโปเกมอนปริศนาโผล่ออกมาจากรูของอัลตร้าเวิร์มโฮลซึ่งมันก็คือเจ้าอาโกยงนี่แหละครับ แล้วมันก็ได้ช่วยพวกซาโตชิโจมตีใส่ไชนี่อาคูจิคิงส่งมันกลับบ้านเกิดผ่านอัลตร้าเวิร์มโฮลได้สำเร็จ แล้วมันก็ได้เข้าร่วมทีมของซาโตชิอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ก็เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้เต็มรูปแบบกับด็อกเตอร์คุกคุย ใน อี พี ต่อมาการแข่งขันระหว่างซาโตชิกับด็อกเตอร์คุกคุย อาโกยงได้ต่อสู้กับลูคาริโออย่างดุเดือด แล้วมันก็สามารถเอาชนะไปได้ แต่ในท้ายที่สุดแล้ว มันก็พ่ายแพ้ให้กับโปเกมอนที่อยู่ในหมวดเทพรองเหมือนกัน อย่างคาปูโคเคโค และแล้วก็ได้มาถึงการจากลาใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตอน Dreams of the Sun and Moon ได้มีอัลตร้าเวิร์มโฮลเปิดขึ้น ซาโตชิก็เข้าใจว่าเจ้าอาโกยงมันก็ต้องมาอยู่กับพรรคพวกอัลตร้าบีสของมัน เขาจึงปล่อยให้อาโกยงได้กลับบ้านของมัน แล้วก็ลาจากกันในตอนนี้ ทั้ง สี่ ตัวที่เรากล่าวมา ต่างก็เป็นโปเกมอนอัลตร้าบีสที่อยู่ในกลุ่มใหญ่ของ Sub Legendary โปเกมอนหรือโปเกมอนเทพรองนะครับ แต่สำหรับตัวต่อไปตัวสุดท้ายของวันนี้ จะเป็นโปเกมอนมายาหรือ Mythical โปเกมอนมันมีชื่อว่าเมลเมทัลชื่อญี่ปุ่นเมลเมทัลโปเกมอนน็อตหกเหลี่ยมประเภทเหล็กมันเป็นโปเกมอนในสมัยโบราณกว่า สามพัน ปี ที่ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ว่ากันว่ามันอาศัยอยู่ตามสถานที่ที่เงียบสงบตามป่าลึกที่เต็มไปด้วยหินตะกอนร่างกายของมันแข็งมาก แต่มันก็อยู่ในสภาพของเหลวที่สามารถยืดหยุ่นได้ แขนที่เป็นน็อตหกเหลี่ยมของเจ้าเมลเมทัลมีน้ำหนักสูงมาก มันจะใช้แรงเหวี่ยงที่แขนทำให้มันมีพลังในการต่อยที่รุนแรงที่สุดในโลกโปเกมอน แต่ว่ากันว่ามันเกิดขึ้นมาจากเจ้าโปเกมอนที่เป็นร่างแรกของมัน อย่างเจ้าเมลตัน โปเกมอนน็อตหกเหลี่ยมประเภทเหล็ก เมลตันตัวที่แข็งแกร่งที่สุดก็จะดูดซับเมลตันตัวอื่นเข้าสู่ร่างกายเพื่อพัฒนาร่างเป็นเมลเมทัล และเมื่อเมลเมทัลหมดอายุขัย มันก็จะสนิมขึ้นและแยกตัวออกเป็นเมลตันส่วนร่างกายของเจ้าเมลตันสามารถกัดกร่อนเหล็กและดูดซับเอาไว้และสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าจากเหล็กที่ได้ดูดซับเอาไว้ออกมาจากตาของมันได้มันเป็นโปเกมอนที่เกิดจากการแยกตัวของเมลเมทัลที่ขึ้นสนิมและมันชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเมื่อมีตัวไหนแข็งแกร่งก็จะดูดซับตัวอื่นเข้าร่างกายเพื่อพัฒนาร่างวนลูปอยู่แบบนี้และมันยังสามารถถอดน็อตบนหัวของมันได้อีกด้วยโดยเจ้าเมลตันจะปรากฏตัวครั้งแรกในตอน Show Me the Metal Pokemon Sun and Moon อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดในตอนนี้เหล่าเมลตันได้หลงทางมาเจอฐานทัพอันตราการ์เดียนที่มีพิกซี่เฝ้าอยู่เมื่อพิกซี่ได้เห็นพวกมันกำลังจะกินอุปกรณ์ทำงานพิกซี่จึงไล่พวกมันไปและพวกมันก็ได้บังเอิญขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนที่พวกซาโตชิกำลังเรียนอยู่ที่ห้องเรียนแล้วก็ได้ไปเจอกับกล่องอุปกรณ์เครื่องมือที่ทำจากเหล็กของชอบพวกมันเลยล่ะครับจากนั้นลิเลียก็เป็นคนไปหยิบเจ้าเมลตันมาตัวหนึ่งซึ่งทุกคนก็สงสัยกันใหญ่ว่ามันคือตัวอะไรและพอเมลตันเริ่มตกใจกลัวมันก็ยิงลำแสง Flash Cannon ทีนี้พวกซาโตชิเป็นฝ่ายตกใจบ้างแล้วล่ะครับและเมื่อพวกเขาได้ไปเห็นฝูงเมลตันในกล่องอุปกรณ์ที่ว่างเปล่าเพราะพวกมันกินกันหมดจนอิ่มแปร่จากนั้นอโลล่ากะละกะละก็ได้เหวี่ยงกระดูกทำให้เกิดความร้อนซึ่งเจ้าพวกม่อนเหล็กอย่างเมลตันพออยู่ใกล้ความร้อนตัวมันก็จะร้อนเกินไปมันก็ตกใจกลัวรีบหนีกระเจิงกันไปเลยแต่มันก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งนี่สิครับไม่รู้มันหลงกับเพื่อนๆหรือเปล่าอยู่ดีๆมันก็โผล่มาเห็นเจ้าโมคุโร่นอนหลับขี้มูกยืดอยู่มันก็เข้ามามองใกล้ๆด้วยความสงสัยแล้วก็หลับไปกับโมคุโร่ด้วยเลยแต่เมื่อโมคุโร่ตื่นขึ้นเมลตันตกใจกลัวมากทำน็อตบนหัวของมันหล่นแล้วยามิการาสึที่บินผ่านมาเห็นพอดีมันจึงคิดจะบินไปคาบแต่โมคุโร่ไวกว่าครับบินโฉบไปคาบมาได้ก่อนแล้วก็เอามาคืนให้เมลตันเจ้าเมลตันนี่ซึ้งน้ำตาไหลร้องไห้เลยล่ะครับแล้วพอได้ขยับตัวก็ชักจะง่วงโมคุโร่ก็บินเข้าไปหลับในกระเป๋าของซาโตชิที่นอนสุดโปรดของมันแล้วในระหว่างตอนก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายฝูงเมลตันได้รวมตัวกับพวกที่หายไปกันจนครบแล้วก็ออกเดินทางกันต่อเรื่องก็เหมือนจะจบเพียงเท่านี้แต่ในฉากสุดท้ายนี่แหละครับทีเด็ดเพราะเจ้าเมลตันที่โมคุโร่ช่วยเอาไว้พอมันเห็นโมคุโร่บินเข้าไปหลับในกระเป๋าของซาโตชิมันก็ได้ตามไปหลับในนั้นด้วยซึ่งมันก็เป็นโปเกมอนที่ตัวเล็กมากซาโตชิก็เลยไม่ทันสังเกตเห็นมันจากนั้นใน อี พี ต่อมาในขณะที่พวกโปเกมอนของซาโตชิกำลังกินอาหารกันอยู่โมคุโร่รู้สึกแปลกๆจึงหันมองไปด้านหลังมันก็ต้องตกใจเพราะเจ้าเมลตันมันกำลังกินกระทะอย่างอร่อยอร่อยเลยแหละครับโมคุโร่จึงรีบบินเข้าไปห้ามแล้วหยิบเมลตันเข้าไปไว้ในกระเป๋าของซาโตชิแล้วซาโตชิก็สะพายกระเป๋าไปโรงเรียนโดยที่เขาก็ยังไม่รู้เลยว่ามีเมลตันอยู่ในนั้นแล้วในระหว่างตอนก็เป็นการผจญภัยของเมลตันและโมคุโร่ซึ่งเมลตันมันก็ติดโมคุโร่แจส่วนโมคุโร่ก็เป็นห่วงเหมือนต้องคอยดูเด็กเล็กและแล้วก็มีฉากที่ทั้งสองต่างปกป้องกันจากพวกแก๊งสามฮาแล้วพระเอกก็โผล่มาตอนท้ายในที่สุดซาโตชิก็ได้มาเห็นโมคุโร่ที่สะบักสะบอมอยู่กับเมลตันแล้วซาโตชิก็พาเมลตันไปเปิดตัวที่โรงเรียนและในตอนนั้นพิกซี่ก็โผล่มาพร้อมกับฝูงของเมลตันพร้อมกับโชว์ว่าพวกมันเชื่องและฝึกง่ายแล้วก็ให้เศษเหล็กเป็นอาหารแก่พวกมันและในตอนนั้นโมคุโร่จึงหยิบเจ้าเมลตันที่อยู่กับมันให้ไปเข้าฝูงกับเพื่อนๆแต่เมลตันตัวนี้ดูจะชอบโมคุโร่เอามากๆมันจึงไปเข้าฝูงกับเพื่อนๆและวิ่งไปกอดโมคุโร่แทนแล้วซาโตชิจึงได้นำเสนอให้เมลตันเข้าร่วมทีมของเขาเพื่อที่จะได้อยู่กับโมคุโร่แล้วเขาก็ปา Monster Ball ใส่เมลตันจบครับเฮ้ยยังซีรีส์ภาค Sun and Moon มันก็ต้องเน้นฮาอยู่แล้ว Monster Ball ที่ซาโตชิปาไปจับมันได้พุ่งไปเข้าช่องน็อตบนหัวของเมลตันพอดิบพอดีและเขาก็ได้ปาไปใหม่อีกครั้งคราวนี้ไม่พลาดแล้วครับบอลพุ่งแรงทะแยงมุมตรงเข้าไปโป้งกลางหัวเจ้าเมลตันคราวนี้จบจริงๆครับซาโตชิก็ได้เมลตันมาครอบครองในตอนนี้แล้วหลังจากตอนนี้เมลตันก็ได้ร่วมต่อสู้ไปกับซาโตชิหลายตอนเลยล่ะครับแล้วในที่สุดมันก็ได้พัฒนาร่างไปเป็นเมลเมทัลในตอน Final Rivals อี พี ที่หนึ่งร้อย ร้อยสามสิบแปด ในตอนนี้เมลตันของซาโตชิมีท่าทางแปลกๆ อยู่ดีๆมันก็ส่งเสียงร้องเรียกพวก แล้วมันก็ระบำชาวเกาะไพเราะเสนาะจับใจท่ามกลางเพื่อนๆของมันที่ลำล้อมรอบมันอยู่ จากนั้นก็เกิดเป็นกระแสไฟฟ้ารอบๆตัวมัน แล้วก็มีแสงล้อมรอบนั่นแหละครับ เมลตันของซาโตชิได้พัฒนาร่างไปเป็นเมลเมทัลเรียบร้อย ซาโตชิถึงกับตาวาวไปกับความตัวใหญ่ที่ดูแข็งแกร่งของเจ้าเมลเมทัลแล้วในการแข่งขันกับกราดิโอ ซาโตชิจึงใช้มอนร่างใหม่ของเขาเป็นตัวแรกปะทะกับซิวาดี้ของกราดิโอ การต่อสู้เป็นไปอย่างเข้มข้นสูสี แต่ในท้ายที่สุดแล้วเมลเมทัลก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับซิวาดี้และเมื่อผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาจนถึงตอนจบของภาค Sun and Moon ซาโตชิก็ได้ฝากเหล่าโปเกมอนของเขาไว้กับด็อกเตอร์คุกคุยและด็อกเตอร์เบอร์เนตให้ช่วยดูแลแทน เพราะเขาจะไปเริ่มลุยภูมิภาคใหม่พร้อมกับปิกาจูคู่หูของเขาตัวเดียวเท่านั้น และจนถึงปัจจุบันทั้งเมลเมทัลและพวกโปเกมอนของซาโตชิในภาค Sun and Moon ก็ยังอยู่ในการดูแลของด็อกเตอร์คุกคุยและด็อกเตอร์เบอร์เนตที่ภูมิภาคอโลล่านั่นเอง จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยกับเหล่ามอนเทพของซาโตชิ ถ้าลองนึกภาพว่าซาโตชิยังมีมอนเทพเหล่านี้อยู่ครบๆคงจะสนุกไม่น้อย แต่ละตัวก็ไม่ธรรมดากันทั้งนั้น หรือทุกท่านอยากให้ซาโตชิของเรามีมอนเทพตัวไหนบ้าง ก็พิมพ์พูดคุยกันได้ และถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย หากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า